สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Insight Quality รายการเพื่อการศึกษาการศึกษานะครับช่วยในการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีคุณภาพ สังคมที่มีทรัพยากรมนุษย์มีคุณภาพนะครับก็จะทำให้ สังคมนั้นและก็ประเทศชาตินั้นนะครับมีการพัฒนาที่รุดหน้าไปได้ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับล่าสุดนะครับในการสำรวจของต่างประเทศนะครับต่อระบบการศึกษาของไทยนะครับยังพบว่ามีความล้าหลังนะครับโดยเฉพาะมีความล้าหลังกว่าประเทศในอาเซียนหลายประเทศด้วยกัน ปัญหาตรงนี้เกิดจากอะไรนะครับวันนี้เราจะไปสอบถามจากผู้เชี่ยวชาญที่อยู่ในแวดวงของการศึกษารองศาสตราจารย์ดร.อภินันท์ จันทนีนะครับตอนนี้อยู่กับเราในรายการนะครับสวัสดีครับท่านอาจารย์ครับ
สวัสดีครับท่าน
ครับ
ดร.วันเฉลิมจริงๆได้ทราบว่าท่านก็อยู่วงการศึกษาพอสมควร
ครับ ครับครับก็คงจะเรียนถามอาจารย์นิดหนึ่งเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเพราะว่า ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีการลงทุนทางด้านการศึกษานี่อยู่ในท็อป 10 ของโลกแต่ว่าเมื่อผลออกมาอย่างนี้เนี่ยก็คงจะเรียนถามอาจารย์ว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นนะ
จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดูสาเหตุจากการสำรวจที่ของ World Economic นั้นจะเห็นได้ว่าบอกว่าผลออกมาก็คือของประเทศไทยนั้นอยู่ลำดับที่ 78 ของการศึกษาของโลก
ครับ
และอยู่ลำดับที่ 8 การศึกษาของอาเซียนด้วยกัน ถ้าเราจะดูถึงสาเหตุจริงๆเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราหรือการศึกษาของไทยยังไม่คุ้นเคยกับตัวบ่งชี้หรือว่าเกณฑ์ในการประเมิน
ครับ
มากกว่าเพราะว่าเราจะดูว่าจากการศึกษาของไทยนั้นมันมีหลายระดับมีตั้งแต่ระดับ ประถมมัธยมและอุดมศึกษาโดยเฉพาะระดับอุดมศึกษานั้น เป็นหลักสูตรที่มีอยู่ในประเทศไทยเนี่ยประมาณ 8,000 กว่าหลักสูตร
โอ้นะก็
แล้วก็
เยอะมาก
บางหลักสูตรนั้นก็เปิดหลายแห่ง
ครับ
เปิดหลายแห่งรวมเบ็ดเสร็จแล้วก็ประมาณ 20,000 กว่าแห่ง
ครับ
20,000 กว่าหลักสูตรที่ไปเปิดอยู่ทั่วประเทศแล้วถ้าเราจะดูจาก
ครับ
คุณภาพแล้วมันก็ต้องลงดูเป็น ลายๆไปเพราะว่าคุณภาพการศึกษานั้นจะเห็นได้ว่า ตัวหลักสูตรก็จะมีระดับปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
ครับ
แต่ทุกวันนี้โดยเฉพาะตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมาสก.หรือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้ออกเกณฑ์การประเมิน ระดับหลักสูตรขึ้นมาโดยเฉพาะให้ประเมิน
ครับ
ทุกปีการศึกษาในแต่ละปีนั้นถ้าผลการประเมินได้ระดับดี2 ปีต่อเนื่องนั้นก็สามารถที่จะให้ สกอมาประเมินเพื่อที่จะรับรองมาตรฐาน ว่าคุณภาพของหลักสูตรนี้ได้มาตรฐานมันเพราะนั้นใน 8,000 กว่าหลักสูตรนี้
ครับ
ก็กำลังดำเนินการอยู่แต่อย่างน้อยๆเนี่ยก็จะมีดูเกณฑ์จากที่เป็นสากลด้วยที่ต่างประเทศเขาใช้ด้วยอย่างที่เราอะไรอ่อนกว่าที่
ครับ
ต่ำกว่าของอาเซียน หรือเป็นส่วนใหญ่นั้น
ครับ
ก็จะเห็นได้ว่ายังไม่คุ้นเคยกับเกณฑ์ในการประเมินเสียมากกว่า
อืม
นะเท่าที่ดูนะแต่ถ้าให้บอกว่าตกต่ำเนี่ยคงไม่ถึงขนาดนั้นนะ
ครับครับ คงไม่ใช่ ครับทีนี้เกณฑ์ที่ต่างประเทศเขามีการนำมาประเมินมาเป็นตัวชี้วัดเนี่ยมันหลักๆแล้วมีอะไรบ้างครับ
หลักๆนี้ก็ไปใช้ภาษาอังกฤษนะเป็นหลักแล้วก็ตั้วทางด้านแมททางอะไรต่างๆเนี่ย
โอ ครับ
ก็เกณฑ์ตัวนี้แหละที่เรายังไม่คุ้นเคยแต่ถ้าเราเอาเกณฑ์ตัวนี้มาเป็นตัวจับเหมือนกับที่ตอนนี้ทางสกอ.หรือสำนักงานคณะกรรมการการอุดมศึกษาได้ออกเกณฑ์ที่จะชี้วัดในแต่ละปีนั้นตั้งแต่ปี 2557 เป็นต้นมาแต่จริงๆนี้เกณฑ์ประกันคุณภาพนั้นได้ออกมาเขาเรียกว่าระบบ TQF นั้น
ครับ
ออกมาตั้งแต่ปี 2552 แต่ก็เนื่องจากว่าปรับไปปรับมาก็พยายามปรับปรุงให้มันพัฒนายิ่งยิ่งขึ้นไปเนี่ยจะเห็นได้ว่าไม่ด้อยนะเพราะนั้นไม่ด้อยเพียงแต่บอกว่าสัก
ครับ
ปี2ปีข้างหน้าเนี่ยก็น่าจะสมบูรณ์เต็มที่
ครับ ครับ
ในการตรวจประเมิน
ครับครับอาจารย์ครับทีนี้บางคนออกมาบอกว่าเอ๊ะการที่เปิดเยอะๆเนี่ยมันจะทำให้ไม่มีคุณภาพตรงนี้มันเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าหรือว่ายังไงครับ
ทีนี้เปิดเยอะนี่ก็มีเกณฑ์อยู่ว่าอย่างน้อยๆเนี่ยอาจารย์ประจำหลักสูตรถ้าเป็นปริญญาตรีต้อง5คน5คนเนี่ยก็ตรงหรือสัมพันธ์จริงอยู่เมื่อก่อนปี 2552 นั่นที่เกณฑ์ใน ระบบ TQF หรือประกันคุณภาพการศึกษาของไทยเนี่ยยังไม่ได้บังคับใช้อย่างนี้มันก็จะมีหลากหลายคนที่จบมาตรงบ้างไม่ตรงบ้างอะไรต่างๆพอหลังปี
ครับ
2558 มาประกาศใช้ฉบับแรกเกณฑ์ในการศึกษา 2500 ระดับอุดมศึกษา แล้วก็มาปี 2552 เนี่ยก็เอาเกณฑ์ระดับเน้นที่คุณภาพ
ครับ
พอปี 2558 เนี่ยเกณฑ์ตรงนี้ค่อนข้างจะละเอียดแต่ถ้าละเอียดตรงนี้สามารถปรับเข้าเกณฑ์ที่เป็นระดับอินเตอร์ที่เป็นสากลได้แต่ตรงนี้นะเกณฑ์ประเมินตรงนี้
อืม ครับ
ก็ค่อนข้างจะชัดเจนตั้งแต่ปี 2557 ขึ้นมาก็คือถ้าหลักสูตรไหนที่มีอาจารย์ไม่ตรงไม่สัมพันธ์ก็จะเปิดสอนไม่ได้
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้มันก็ยังปรับปรุงพัฒนาต่อไปอยู่แม้แต่อาจารย์ที่ไม่ตรงก็ต้องทำผลงานทางวิชาการให้ตรงก็คือทำผศ.รศ.อะไรต่างๆก็สามารถที่จะ
ครับ
พัฒนา นักศึกษาให้มีคุณภาพได้เพราะว่าในเกณฑ์ที่ออกมาในปี 2557 เป็นต้นมาเนี่ยเขาก็บอกว่าถ้าอาจารย์มีคุณภาพ
ครับ
พัฒนาอาจารย์มีตำแหน่งทางวิชาการมีคุณภาพมีผลงานวิชาการก็เขียนเอกสารตำรา
ครับ
ถ้าได้มาตรฐานแล้วก็ ความหมายก็สามารถที่จะส่งผลให้นักศึกษาได้รับรู้เรียนรู้ตามหลักสูตรที่ครบถ้วนและจบออกไปก็จะเป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพนั่นเอง
ครับครับแสดงว่าในส่วนของระบบของเรานี้ก็มีการวางไว้เป็นอย่างดี
ครับ
เพียงแต่ว่า เนื่องจากว่าเราต้องมีการปรับตัวเพื่อให้สอดคล้องกับเกณฑ์ของต่างประเทศ
ครับต่างประเทศนั่นแหละ แต่อีกตัวหนึ่งก็คือเนื่องจากว่าการเปิดปัจจุบันเนี้ย แม้ว่าจะมีเกณฑ์อยู่แต่ทีนี้การพัฒนาอาจารย์บางทีมันต้องใช้เวลา
โอ้
การพัฒนาทำเอกสาร
ไม่ใช่ว่าปีสองปีจะได้นี่
ไม่ใช่ปีสองแล้วอาจจะเพราะว่าพอเข้ามารุ่นนี้
เป็นไม่ได้ใช่ไหมฮะ ครับ
อย่างรุ่นที่เข้ามาปี58เริ่มปี59เนี่ย
ครับ
ก็ใครจะจบออกไปก็ต้องผ่านภาษาอังกฤษแม้ว่าหลักสูตรไม่ได้กำหนดไว้แต่เกณฑ์นั้นบอกว่าต้องอาจจะมีประกาศนียบัตรหรือว่าการทดสอบก่อนที่จะจบออกไป
ครับ อ๋อครับ
ทางด้านภาษาอังกฤษอันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์ส่วนอาจารย์ที่จะเข้ามาเป็นอาจารย์ใหม่เนี่ยต้องทดสอบผ่านภาษาอังกฤษ
ครับ ครับ
นั่นตัวนี้ก็เป็นเกณฑ์ในพื้นฐานพอที่จะ วัดได้ว่าทั้งนักศึกษาหรือบัณฑิตที่จบออกไปและก็ตัวอาจารย์ที่จะเข้ามาเป็นอาจารย์ก็ต้อง ไป อบรมหรือว่าไปเป็น สอบ
ในฐานะที่อาจารย์นะครับได้มีส่วนเข้าไปในการไปตรวจสอบการศึกษาในหลายพื้นที่ด้วยเนี่ยตรงนี้เนี่ย ดูแล้วเนี่ยอาจารย์คิดว่ามันยังมีปัญหาอุปสรรคอะไรบ้าง
อุปสรรคในการ ที่เป็น โดยเฉพาะของสถาบันการศึกษาเอกชนกับของมหาวิทยาลัยราชภัฏราชมงคล นี่ก็กำลังปรับตัว
ครับ
เนื่องจากว่าเกณฑ์แรกๆที่เข้ามานั้นตั้งแต่ปี 48 หรือก่อนปี 48 ที่ประกาศใช้เกณฑ์เพราะนั้นตรงนี้ก็ไม่ได้ฟิกอย่างนี้แต่ปัจจุบันเนี่ยเนื่องจากว่ามีผลกระทบทั้งนักศึกษาที่จะจบออกไป สู่ตลาดแรงงาน
ครับ
ซึ่งตลาดแรงงานใช้ตลาดแรงงานเดียวกันเพราะนั้น จุดที่สำคัญก็คือมหาวิทยาลัยที่เกิดใหม่นั่นแหละก็คือจะต้องพัฒนาจากการไปตรวจประเมินจะเห็นได้ว่าอันไหนที่ไม่ได้คุณภาพเราก็บอกว่าไม่ผ่านไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านก็คือตอนนี้มีการตรวจประเมินระดับหลักสูตรตั้งแต่ปีการศึกษา
ครับ ครับ
2557 แต่ก่อนหน้านี้ตรวจเหมือนกันแต่ไม่ได้ส่งให้ทางสกอ.ดูโดยเฉพาะ กรรมการกกอ.จะต้องตรวจสอบด้วยตอนนี้ก็ถือว่าในระบบ และก็กลไกในการขับเคลื่อนคุณภาพเนี่ยก็ ถ้าดูแล้วก็มีแนวโน้มที่จะพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นจะพยายามที่จะพัฒนาให้ตรงแล้วก็ที่สำคัญก็คือที่ผ่านมานั้น
ครับ
โดยเฉพาะสถาบันการศึกษาของ ราชภัฏของราชมงคลหรือเอกชนเนี่ยก็กำลังเริ่มพัฒนาการเข้าสู่ตำแหน่งทางวิชาการและการเรียน ให้ได้ระดับปริญญาเอกให้มากขึ้นเพื่อที่จะตอบตัว
ครับ
ชี้วัดหรือเกณฑ์มาตรฐานนั่นเอง
ครับ
อย่างตัวอย่างง่ายๆก็คือเกณฑ์มาตรฐานตัวนี้ ระดับปริญญาเอก ระดับปริญญาตรีอาจารย์ถ้าสมมติเรามีปริญญาเอก1ท่าน
ครับ
ก็จะได้5คะแนนเต็มถ้าปริญญาโทก็ต้องมี3ท่านปริญญาเอกก็ต้องมีทั้ง5ท่าน
ครับ
นี่อันนี้ก็คือเป็นเกณฑ์มาตรฐานที่จะพัฒนาไปสู่ ระดับคุณภาพมากขึ้น
ครับ
ผมเองก็ไปอบรมทั้ง ให้การอบรมทั้งเกณฑ์การประกันคุณภาพที่เน้นทางคุณภาพแล้วก็ไปอบรม ทั้งการทำผลงานทางวิชาการ ทั้งผสรสจริงๆแล้วผมเริ่มมาตั้งแต่ปี 2543 นะเพราะว่าผมได้รสตั้งแต่ปี
ครับ โอ
42 ก็พัฒนามาพอเกณฑ์ปี
้
2552 ที่มีระบบ TQF ผมก็ปรับระหว่างการทำเอกสารประกอบการสอนให้สอดคล้องกับมคอ 3 นั่นเองย่อมาจาก มาตรฐาน การศึกษา
ครับ
มาตรฐานคุณวุฒิ
ครับ
ระดับอุดมศึกษาไม่ใช่ไปแปลว่ามัดคออาจารย์นะ <laughs> อันนั้นไม่ไปแปล บางส่วนใหญ่ก็ไปแปลบอกว่ามคอมัดคออาจารย์จริงๆก็คือแปลว่าก็คือมาตรฐานคุณวุฒิระดับอุดมศึกษา
ครับ ครับ
นั่นเอง
ครับ
ในมคอมันก็จะมีทั้งมค
ครับ
1ก็คือเกณฑ์มาตรฐานหลักก็คือทุกหลักสูตรถ้าเป็นรัฐประศาสนศาสตร์หรือรัฐศาสตร์หรือเศรษฐศาสตร์หรือบริหารธุรกิจก็จะมีมค1เป็นต้นแบบ
ครับ
นะส่วนรายละเอียดนั้นก็เป็นตัวเนื้อหาในหลักสูตรก็จะเป็นมค 2ส่วนมค3ก็วิธีการเอามค2เนี่ยมาปฏิบัติ
ครับ ครับครับ
นั่นเอง
ครับในฐานะที่อาจารย์เรียนจบจากต่างประเทศด้วยดูแล้วเนี่ยฮะ มันมีอะไรบ้างที่เรายังไม่ได้ทำเหมือนอย่างที่ต่างประเทศเขาทำ
คือต่างประเทศนี้มันก็มีเกณฑ์การวัดอยู่นะต่างประเทศก็คือข้อสำคัญก็คือมันก็ไม่แตกต่างกันเท่าไหร่เพียงแต่เกณฑ์ต่างประเทศนี้เขาจะดูจาก
ครับ
การตีพิมพ์ถ้าเป็นระดับปริญญาโทปริญญาเอกนะตีพิมพ์ที่มี
ครับ
อะไรมี impact เยอะๆนั่นนะก็ประมาณนั้นก็เผยแพร่ของเรานี้การเผยแพร่ของเรานี้ยังแบ่งหลายระดับ
ครับ
แต่ถ้าระดับปริญญาโทเนี่ยสามารถที่จะไปนำเสนอแบบ proceeding
ครับ
วิชาการก็ได้ไปตีพิมพ์แต่ ในวารสารที่ได้ TCI กลุ่มหนึ่ง กลุ่มหนึ่งหรือกลุ่มสองก็ได้ ทีนี้มันก็จะแตกต่างกันส่วนระดับปริญญาเอกนั้นจะตีพิมพ์ระดับ TCI แค่นั้นก็คือ
ครับ
จะไปตีพิมพ์แบบ proceeding หรือประชุมทางวิชาการไม่ได้อันนี้ก็เริ่มนะแต่ก่อนหน้านี้ก่อนหน้าปี
ครับ
2555 ที่บังคับกันจริงจังอะนะเพราะนั้นตอนนี้ก็ยังไปตีพิมพ์แบบยังไม่ซีเรียสเหมือนต่างประเทศนะเพราะนั้นนะตัวนี้ก็คงจะดูที่คุณภาพของการทำวิทยานิพนธ์การทำดุษฎีนิพนธ์หรือว่าที่เรียกว่า
ครับ
Thesis และ dissertation ตัวนี้เข้าไปด้วยเพราะนั้นถือว่าการเรียนระดับปริญญาเอก
ครับ
นี้ถ้าเราดูตัวเลขแล้วคนเรียนอาจจะยังไม่มากนักแต่การตีพิมพ์เนี่ยของเราจะต้อง ดูให้มันสอดคล้องกับเกณฑ์ที่ออกมาเมื่อปี
ครับ
58 ค่อนข้างจะละเอียดนะ
ครับ
ครับ
ครับอาจารย์คิดว่าสิ่งที่รัฐบาลนะฮะในฐานะผู้ที่กำหนดนโยบายต่างๆควรจะต้องทำอย่างเร่งด่วนเพื่อที่จะทำให้ ความเชื่อมั่นนะครับต่อระบบการศึกษาของเรากลับมานี่ควรจะต้องทำอะไรก่อนเป็นพิเศษครับ
ที่จะต้องทำเนี่ยเข้าใจว่าจะต้องหนึ่งจะต้องชี้แจงกับเกณฑ์ที่ต่างประเทศเขาประเมิน
ครับ
ตัวเนี้ยสำคัญเพราะว่าจะต้องเอามาดูว่าถ้าเรารู้จักเกณฑ์ถ้าเหมือนกับที่เราสอบมันนะถ้าเรารู้แนวข้อสอบหรือรู้ว่าเกณฑ์เขาจะวัดอย่างนี้อย่างนี้เราก็สามารถเดินเข้าสู่ตรงนั้นได้แต่ที่ผ่านมาเนี่ยตัวเกณฑ์ต่างประเทศนะเราไม่ได้ดูเฉพาะเกณฑ์ของเราไม่ว่าจะตรวจตามระบบ TQF ก่อนหน้านั้นก็ไม่ใช่ตรวจตามอย่างนี้ก็มาใช้เมื่อปี 2552 นี่เอง
ครับ
มันจะต้องดูตรงนี้แล้วก็มาตรการนั้น จะต้องชัดเจน
ครับ
ก็คือโดยเฉพาะคนที่มาชี้แจงเรื่องเกณฑ์เนี่ย เกณฑ์ประกาศเมื่อปี 2558
หมายถึงว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐสกอเนี่ยนะจะต้
ต้องชัดเจน
องชัดเรื่องนี้ก่อน
พูดให้ตรงประเด็นด้วยแล้วก็ให้ตรงกันด้วยเพราะ
ครับ ทีนี้มีข่าวว่านะแต่ละท่านเนี่ย มาแจงเกณฑ์แต่ละครั้งเนี่ยได้รับการบอกเล่าจากนักการศึกษาหลายท่านบอกโอ้แจงไม่ตรงกันตรงนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับอาจารย์
ทีนี้มันอย่างนี้เกณฑ์ต่างๆเนี่ยเกณฑ์ที่ประเมินอยู่ปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ปี 57 แล้วก็มาประกาศเมื่อเกณฑ์ปี5เกณฑ์ปี 48เนี่ยเป็นเกณฑ์มาตรฐานระดับหลักสูตรพอเกณฑ์ปี 57เนี่ยมาตรวจระดับคุณภาพเน้นคุณภาพมากกว่าแล้วก็เพื่อที่จะลงไปตรวจให้รายงานประจำปี แต่ถ้าเกณฑ์ปี 58 พอมาประกาศปี 58 ปี 48 กับปี 58 ก็ยังคาบเกี่ยวกันอยู่แต่รายละเอียดเนี่ยอยู่ในปี 48 แต่เนื่องจากว่าเกณฑ์เวลาประกาศออกมาเกณฑ์ประเมินเมื่อปี 57 นั้นนะมีอยู่ระดับหลักสูตรนะมีอยู่ 6 องค์ประกอบ 14 ตัวบ่งชี้
ครับ
ตัวบ่งชี้ก็วัดกันไปตามแต่ทีนี้ตัวบ่งชี้แต่ละตัวเนี่ยมันไม่มีรายละเอียดเพียงพอแล้วแต่คนที่ไปตรวจคนที่ไปอธิบาย
อ๋อ อันนี้มันเหมือนกับกฎหมายป่ะฮะออกมานี่ก็อาจจะตีความกันไปแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ใช่ ตีความต้องไปพึ่งไงกฤษฎีกาก็ปล่อยมา
โอ้ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งขนาดนั้น
ครับ
ต้องไปพึ่งอาจารย์ที่สอนประจำแล้วก็สอนหลากหลายเนี่ย ก็จะชัดเจนว่า
ครับ
จริงๆแต่ละเกณฑ์ก็พุ่งไปสู่ให้สอนนักศึกษาให้ได้รับความรู้ตามสูตรหรือหลักสูตรที่มีอยู่
ครับ
แล้วก็ผลออกมาก็สามารถไปแข่งขันกับคนอื่นได้ จากประสบการณ์เนี่ยผมเคยติวสอบกพ.ได้ที่หนึ่งของประเทศนะ
โอ
จะเห็นได้ว่าเนี่ยตรงไหนเข้มข้นตรงไหนไม่เข้มข้น
้ ครับ
และตรงนี้มันมีปัญหาว่าเวลาอธิบายเนี่ย ถ้าคนไม่เคยสอนหนังสือหรือว่าสอนน้อยหรือว่าตกรุ่นไปแล้วตอนนี้ไม่ได้สอนแล้ว
ครับ
มันจะสอนเมื่อ10 ปีที่แล้วกับ5 ปีที่แล้วกับปัจจุบันหรืออนาคตมันต่างกันนะตัวนี้เพราะนั้นการเรียนการสอนเพราะนั้นตรงนี้เวลาถ้า
อืม ครับ
เกณฑ์ทุกเกณฑ์ออกมามันก็วางมาตรฐานดีแต่คนที่จะขับเคลื่อนไปสู่ ให้นักศึกษาได้รับความรู้แต่ละรายวิชาที่มีอยู่ในหลักสูตรถ้าเป็นปริญญาตรีก็ประมาณ40 วิชาหรือ 42 ถึง 45 วิชาเพราะว่าเขามินิมัมประมาณ
ครับ
120 ก็ประมาณ
ครับ
40 วิชาหรือ 42 45 แต่ถ้าเป็นปริญญาโทก็ประมาณ
ครับ
36 หน่วยกิตถึง 42 45 ก็ประมาณ 11 12 วิชา
ครับ
ปริญญาเอกก็ประมาณนั้นนะก็ประมาณ
อืม
12 ถึง 15 วิชาแต่ตรงนี้แหละแต่ละรายวิชาเนี่ยจะต้องดูให้ชัดเจนว่าที่จะกำหนดขึ้นมาอย่างกรณีที่ทำวิชาขึ้นมาเนี่ยอย่างกรณีที่ท่านถามเนี่ย
ครับ
รายวิชาเนี่ย ที่ท่านมาร่วมทำเนี่ยก็คือระเบียบวิธีวิจัยทางสังคมเนี่ย
ครับ
สามารถที่จะเอาไปสอนในระดับปริญญาโทปริญญาเอกได้เป็นพื้นฐานได้โดยเฉพาะที่จะเน้นระดับปริญญาโทแต่ถ้าเป็นระดับปริญญาเอกเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
แบบนี้ที่ผมเรียบเรียงขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ระเบียบวิธีวิจัยทางการจัดการชั้นสูงเนี่ย
ครับ
อันนี้ก็คือได้ดำเนินการขอผลงานในระดับศาสตราจารย์
โอ
ออกมาแล้วอันนี้ก็คืออันนี้ก็เป็นตัวอย่าง
้ ครับ ครับ
เพราะนั้นเวลาที่จะนำความรู้ไปสู่นักศึกษาเนี่ยมันจะต้อง มีความรู้มีประสบการณ์ชัดเจนแต่ตรงนี้เพราะว่าบางทีก็คนที่มีประสบการณ์น้อยไปแนะนำเรื่อง
ครับ
การประเมินเนี่ย
ครับ
บางทีมันก็คุณภาพยังไม่ถึงแต่ก็พัฒนาแนวโน้มก็ดีขึ้นเพราะว่าเกณฑ์ในการประเมินเนี่ยมันมีทั้งประเมินว่ามีปริญญาเอกกี่คนแล้วก็แต่ละหลักสูตรแล้วก็มีระดับตำแหน่งทางวิชาการผศ.รศ.เท่าไหร่
อืม ครับ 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 ครับ
ก็เกณฑ์บอกไว้หมดแต่ตอนนี้มันกำลังพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆซึ่ง
โอ้อยู่ในช่วงการพัฒนา
วันที่5เนี่ยผมก็จะไปอบรมให้
ครับ
ทาง มหาวิทยาลัย เทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์ของวิทยาเขตบพิตรพิมุขที่จักรวรรดิ
โอ้ ครับ
ก็จะเป็นเรื่องการทำผศ.รศ.นี่แหละ
ครับ
นะ
เหลือเวลาอีกประมาณ1 นาทีสุดท้ายนี่อาจารย์จะมีความเห็นเพิ่มเติมในเรื่องนี้อย่างไรบ้าง
ความเห็นตรงนี้ก็คือการที่เราจะทำคุณภาพการศึกษาให้ดีเนี่ยมันต้องเริ่มมาจากที่ระดับมัธยม มัธยมก็ต้องให้ได้เกณฑ์มาตรฐานเดียวกันเพราะว่ามัธยมเนี่ยมันมีทั้งมัธยมมาจากต่างจังหวัดมีทั้งมัธยมมาจากกศน.
ครับ ครับ
เพราะนั้นเนี่ยเกณฑ์ที่เข้ามาเนี่ยยังไม่ได้มาตรฐานพอไม่ได้มาตรฐานตรงนี้มาสู่ระดับอุดมศึกษามาเรียน
เอ๊ะมันเหมือนกับฟุตบอลป่ะฮะถ้าว่าระดับ เยาวชนนะฮะ
ใช่
มันยังไม่ดีมันจะให้ทีมชาติดีได้ยังไง
ทีนี้แม้ว่าในเกณฑ์เขาบอกว่าถ้าเกิดอะไรคัดนักศึกษาเข้ามาไม่ได้มาตรฐานยังไงพื้นฐานยังไม่ดีก็ให้ไปเตรียมความพร้อมเตรียมยังไงถ้าไปเตรียมเยอะมันก็เขาก็ไปเรียนที่อื่นอ่ะมันก็ไม่มีถ้าไปเตรียมเป็น4-5
อ่า ครับ
เดือนอย่างนี้มันก็ไม่ไหวไหม
อ๋อนี่ก็เป็นปัญหาหนักอกหลายสถาบันเหมือนกันเนาะ
นะ ก็มีปัญหาอย่างนี้ใช่ มันก็มีปัญหาอะไรแต่
ครับยิ่งประชากรน้อยด้วยตอนนี้
ครับ
บางทีก็เรียกว่าโอกาสทางเลือกมันก็น้อย
พอรังเลือกพอรับหมดพอรับหมดพอจะเตรียมมากๆเขาก็ไม่เขาก็ย้ายที่อื่นไปเรียนที่อื่นก็อันนี้ก็คือเป็นประเด็นปัญหาแต่ก็กำลังพัฒนาต่อไปเรื่อยๆครับ
อ่า ครับ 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 ครับครับก็สรุปนะครับว่าที่บอกว่าระบบการศึกษาไทย ตามหลังต่างประเทศนั้นนะฮะก็สาเหตุเกิดจากการที่ตัวชี้วัดนะครับ
ครับ
ที่มีการชี้วัดมานะครับโดยเฉพาะภาษาอังกฤษนะครับอาจจะมีความแตกต่างจากเราแต่ว่าในส่วนของประเทศไทยเองนะครับก็ได้มีการ เร่งพัฒนาตัวนี้นะครับ
ครับ
ก็พูดง่ายๆนะครับตอนนี้ก็อยู่ในระยะของการปรับตัวแต่เชื่อแน่นะครับว่าต่อจากนี้นะครับในส่วนของระบบการศึกษาของเรา จะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะวันนี้ต้องขอบคุณท่านอาจารย์รองศาสตราจารย์อภินันท์จันตนีนะครับที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการนะครับสวัสดีขอบคุณอาจารย์ครับ
ครับสวัสดีครับครับขอบคุณมากครับ
ครับ เอาละวันนี้ต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในตอนหน้านะวันนี้สวัสดีครับ